Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Won't you call me when you get this?
นะครับ สวัสดีครับน้องนนท์นะครับ
ครับสวัสดีครับพี่
แนะนำคันนี้หน่อยครับทำอะไรไปบ้าง
โอ้ คันนี้ก็น่าจะมีชุดแต่งเนาะ
อ่าฮะ
น่าจะเป็นตัวไรเดอร์
แล้วก็เขาบอกว่าคันนี้ได้รถมา กี่กี่กี่วัน
ไปสักเดือน
เดือนนะ
เดือนนึง
<laughs> นะครับประมาณเดือนหนึ่ง
โอ้ยกว่าจะหาได้ก็ถือว่านานอยู่นะ
อ่าฮะ เห็นนนท์หาก็หลายเดือนอยู่นะกว่ากว่าจะได้รถ
หลายเดือนครับ
ใช่ไหมครับ ไปได้ที่ไหนมาบอกบอกบอกท่านผู้ชมหน่อย
โอ้ยอันนี้ก็ได้จากรถบ้านมาเลยครับ
อ่าฮะ นะครับ
เจ้าของเขามีตังค์หน่อยนึง กว่าจะได้จีบได้ก็เป็นเดือนอยู่เหมือนกัน
อ่าฮะ อ่า ก็เห็นจีบจีบจีบกันอยู่นะครับผม
<laughs>
<laughs> โอเค ได้รถมาแล้วแล้วทำอะไรไปบ้างครับผม
อันดับแรกเลย หาชุดแต่งก่อน
อ่าฮะ
เราหาชุดแต่งอ่ะ ชุดแต่งก็ไม่ใช่ว่าง่ายๆนะกว่าจะหาได้อยู่เหมือนกัน
ครับ อ่า อันนี้เป็นชุดแต่งอะไรครับ
อ่าไรเดอร์ครับเป็นชุดแต่งไรเดอร์
ครับไรเดอร์ตรงรุ่น แซด สิบสอง เนอะ
ของรุ่นชั้นสอง
อ่าฮะไปได้มาอย่างไงบ้าง
โอ้ตามจีบหลายสำนักอยู่นะกว่าจะได้อย่างนี้มาก็ได้จากพี่ต๋องมาครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
พี่ต๋องเขาแบ่งให้
ครับผม
จากพี่ต๋องมาเลย
ที่จริงสำนักดัง ๆ ก็มีนะชุดนี้แต่เขาจะขายหรือไม่ขายก็
เยอะ
ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าไปตื้อเอาเอง
ถูก ใช่
นะครับ
ปาจีพี่ต๋องอยู่ พี่ต๋องแกมีอยู่สองชุด
อ่าฮะ อ่า
ชุดหนึ่งเป็น in-house อีกชุดหนึ่งไรเดอร์ยังไง
อ่าฮะ
เออ
ทำไมถึงเลือกไรเดอร์ถามหน่อย
นนท์ชอบอะไรที่มันเรียบๆนนท์ชอบอะไรดูให้มันดูแบบเรียบและหรูมากกว่า
อืมอืม อ่าฮะ แต่มันก็เรียบก็หรูจริงนะ
เจ๋งครับ จะเป็นสไตล์ของนนท์มากกว่าครับ
อ่าฮะ
จะเป็นอย่างนี้ครับ
ใช่ครับ แล้วได้มาแล้วก็ทำสี
ทำสี
นะครับ
โอ้ก็กว่าจะไล่ทำสีก็กว่าจะให้ตรงก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ
อ่า ฮะแล้วล้อครับล้อของอะไรเอ่ย
ล้อเป็น เอ็กซ์ อาร์ ครับ
อ่าฮะ
เอ็กซ์ อาร์ ขอบสิบเจ็ดแต่จะเลือกออฟหน่อยนึงกว่าก็กว่าจะหาได้ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
ครับ อ่าฮะ
อ่า ออฟหน้าจะเป็นสามห้า
อื
หลังเป็นออฟยี่สิบห้า
ม อื
กว้างแปดนิ้ว
ม อ่าฮะ
จะพอดีตัวรถเลย
ใช่ใช่เพราะออฟหายากนะสำหรับคิ้วอ่ะต้องต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าคิ้วนี่เป็นอะไรที่ล้อที่หายากมากๆออฟเซ็ตตรงนะล้ออะไรก็ใส่ได้จริงไหม
เป๊ะ เป๊ะเลย มากๆตรง ล้ออะไรก็ใส่ได้ แต่หาออฟเซ็ตที่มันตรงอย่างเงี้ยยาก
ใช่ นะฮะออฟเซ็ต ใช่ครับ
แต่บอกเลยออฟเซ็ตหน้าสามห้าหลังยี่สิบห้า
อืมก็ก็พอดีเลยนะไม่ล้นเลยอ่ะอ่าขับไม่ติดไม่อะไรเลย
พอดีเป๊ะไม่ล้นเลย นิ่มๆเลยครับโอเค
ครับผม แล้วพาไปดูภายในก่อน
ได้ครับ
นะครับคันนี้
ภายในก็เดิม
โอ้โหเจ้าของเดิมมาก็ลองอย่างนี้มาไม่ใช่เหรอ
ๆอย่างนี้เลย
เออแล้วคุณใช้คุณก็ลองอย่างนี้ <laughs> อย่างนี้เจ้าของเก่าเห็นนี่โอ้ย
ลองเหมือนเดิม
happy เลยเนี่ยเจ้าของเก่าเนี่ยรักบอกว่าเจ้าของเก่าเป็นคนรักรถมากใช่ไหม
บอกก่อนว่า
นะฮะ
กี่ปีเบาะไม่มีเยินนะครับ
จริงครับคันนี้เบาะเนียนมากนะครับ
นี่ ไม่ได้เปลี่ยนเบาะด้วย
อ่าครับเนี่ยสังเกตตรงนี้ได้นะครับฝั่งคนขับก็ไม่เยินนะตรงเนี้ยใช่ไหมอ่า
ไม่เยินไม่เยินพี่
ครับเป็นไงครับ ลูกค้าถ้าเกิดลูกเจ้าของเก่าดูนี่ฝากบอกอะไรไหม
เดี๋ยวผมจะดูแลให้อย่างดีครับ
<laughs> อ่าแล้วมาแต่งอะไรอีกอ่าแต่งอะไรอีก
ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เปลี่ยนจอเป็น Android
อ่าฮะ
ก็ สเปคมันก็ทั่วไปครับ
โอ้ยแก๊งเชียงใหม่นี่ Android กันหมดเลยนี่หว่า
ซื้อมา มันง่ายพี่
ใช่ไหมอ่า
มันง่ายต่อการที่เราเชื่อมต่ออะไรเยอะแยะ ดู YouTube
อ่าฮะ ครับ
บลูทูธ ดูหนังมันมาได้หมดเลยอย่างเงี้ยครับ
อื
มันสะดวกมาก
มแล้วก็ลายกรอบแอร์อีกไหมเนี่ย
มีกรอบแอร์ครับ
อ่าฮะกรอบแอร์กับ
กรอบแอร์นี่ได้จากพี่ลนเลย ต้อง
อ๋อจากคุณลนคุณลนบางนา
จากพี่ลนเลยของพี่แล้ว มีอยู่คนเดียวนะ
นะ มีด้วยเหรอคุณลน
เอื้อเฟื้อให้ โอ้โห
หรือว่ามันแอบเก็บไว้
แอบแอบมีแอบนิดนึง
ใช่ไหม
พี่ลนแอบนิดนึงเดี๋ยว
ใช่ไหมว่าแล้วว่าแล้วต้องแอบเก็บไว้ เพราะปกติมันไม่ฉงชาง
ต้องอ้อนวอนหน่อย
อ่าต้อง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 ใช้วิชานิดนึง <laughs> แล้วมีอะไรครับคันนี้อ๋อคันนี้ก็เป็น
อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ
นะเป็นสเปค ยู เอส บี โรงงานด้วยเนอะอ่าใช่
ใช่เป็น ยู เอส บีโรงงาน มีตัว Eco กับตัวนี้หมด
ใช่ อ่าแล้วก็มีนี่ครับอันนี้ไฮไลท์หน่อยเป็น Eco Mode Eco Mode นะครับใช้งานได้ปกตินะ
ฮีโร่ ใช้งานได้ปกติ
นะครับคันนี้ถือว่าเนียน
แต่อย่ากดเลยครับ กดแล้วอืด
เออครับ <laughs> อ่าแล้วนี่นี่ผมนี่ผมไปได้มาจากไหนเห็นเห็นโพสต์อยู่
โอ้ยมีพี่คนหนึ่งเขาแบ่งมาให้
คนไหนคนไหนบอกชื่อเลยเดี๋ยวหรือเขาไม่อยากเอ่ยนาม
ชื่อนนจำไม่ได้
เหรอ
อ่ะ
เห็นโพสต์เห็นโพสต์หาอยู่
โอ้ยแต่กว่าจะได้นะ แต่นี่เบิกใหม่มานะครับ
อ่าฮะ
เบิกใหม่มา โอ้ราคาเอาเรื่องอยู่
แต่ผมบอกว่าหลายๆคนอ่ะผมบอกไว้ก่อนนะพรมเนี่ยบางคนเห็นแค่ไม่กี่ร้อยไม่ใช่นะเป็นพันนะ นะครับผมเคยซื้อแรกๆประมาณเกือบสี่พันอ่ะสามพันแปดสามพันเก้าอ่ะ
แพงอยู่
แพงอยู่นะแต่เดี๋ยวนี้ราคาน่าจะลงมาแล้วอ่าฮะ
ลงมาแต่พี่เขาแบ่งให้สองพัน
อืมโอ้โหจริงเหรอ
บอกราคาไปเลยไม่เป็นไรสองพันเบิกใหม่เลย
สองพันเหรอ จริงเหรอ
สองพัน
ซื้อต่อสองพันห้าได้ปะ
<laughs> อย่าเลยพี่หาไม่มี
ซื้อต่อสองพันห้าเลย
ไม่เอาพี่ไม่เอาเฮ้ย
เฮ้ยให้สดๆเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อะไรวะสองพันนี่โคตรถูกนะขาดทุนเปล่าพี่เขาขาดทุนแน่อ่าฮะ
เบิกใหม่เลย เบิกใหม่มาเลยนะเนี่ยตัวนี้
เออ แล้วก็มีเครื่องรางของขลัง
ญี่ปุ่นเหมือนกัน
ญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับผม
ญี่ปุ่นเหมือนกัน
อ่าฮะโอเคนะครับ ยังไงก็คันนี้ก็เป็นตัวท็อปอยู่แล้วเนอะมันมาเนี่ยมันไม่มีกรอบนะครับอันนี้เรามาให้ดูเฉยๆนะครับแล้วตกแต่งอะไรไปบ้างอีกไม่มีไม่น่ามีแล้วเนอะ
ไม่น่ามีแล้วพี่
นะครับมาโชว์หลังคาแก้วหน่อยบางคนบอกว่าหลังคาแก้วเปิดได้ไหมตอบตรงๆเปิดได้ไหม
จริงๆ เปิดไม่ได้ครับเอาไว้โชว์อย่างเดียวก่อน
นะครับเอาไว้โชว์อย่างเดียวนะครับ
ใช่
หลังคาแก้ว
แต่สวยบอกก่อนกลางคืน
เปิดไม่ได้นะครับนะครับแต่ผมแนะนำติดฟิล์มนะ ติดฟิล์มก็
ติดแล้วอันนี้ติดแล้วพี่
ติดก็ช่วยได้ช่วยได้
นิดเดียว
เฮ้ยต้องกัน ยู วี สี่ร้อย
<laughs> ก็มีหลายแบบน้ะ
โอ ใช่อันนี้เป็นแบบโปร่งแสงนะครับแล้วก็เป็นแบบทึบใช่ไหม
อ่า แบบทึบ
ฮะ
อันนี้ก็เป็นแบบทึบ
ใช่นะครับ โอเค
แต่ร้อนครับ บ้านเราอย่าเปิดเลยครับ
แต่ก็ จะถือว่าเป็นถือว่าเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่ง
เปิดไว้กลางคืนก็พอ
option ที่คนเขาตามหากัน
ประมาณนี้ใช่ครับ
นะครับผมอ่ะยังไงฝาก ฝากฝากคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่หน่อยครับสำหรับ Nissan Cube นะครับ
จริงๆ Nissan Cube ไม่มีอะไรมากนะครับ มันมีเสน่ห์ของมันอยู่ละ
นะฮะ
อยู่ที่ว่าคนเราจะชอบ ชอบเสน่ห์ของตัวเองไหม
อืม
ตัว Cube อ่ะมันบ่งบอกถึงเสน่ห์ของรถอยู่แล้วครับเชื่อผมครับ
ครับ
ผมขับรถมาหลายคันละ
อืมครับ
จบสุดท้ายก็มา Nissan Cube อยู่เหมือนเดิม
ใช่ไหมนะ
หมดเงินเป็นล้านผมก็กลับมา Nissan Cube อยู่เหมือนเดิม
ใช่เพราะหนึ่งคิ้วนี่มันห้องโดยสารโปร่งโล่งสบายนะ
ใช่กว้างครับ กว้าง
กว้างทัศนวิสัย
ต้องลองมาสัมผัสดูครับ
ทัศนวิสัยเป็นไงโอเคไหม
สุดยอด
สุดนะผมว่าสุดนะอ่า
เอาง่ายๆเลยพวก ออดี้พวกอะไรพวกนี้ยังเทียบของแท้ไม่ได้
ใช่ แล้วก็ประหยัดน้ำมัน แล้วก็มีแนวที่ชัดเจนนะ
แต่น้ำมัน ใช่ครับ
นะครับ เอามาแต่งไม่ซ้ำใครก็เป็นแนวของตัวเราเองได้
ตัวเราเองได้เลย
อ่าฮะ โอเค ฝากอ่ะฝากเพื่อนๆที่กรุงเทพหน่อยครับสำหรับแก๊งเชียงใหม่ กลุ่มเชียงใหม่เรา
ฝากติดตามเพจ Nissan Cube เชียงใหม่หน่อยครับ
อ่าฮะ ครับผม
เนื่องจากอาจจะมีน้อย แต่ก็อยู่ในกลุ่มที่แบบน่ารักนิดนึงอ่า
อ่าฮะอ๋อถือว่าอบอุ่นเนอะ
แต่ว่าอบอุ่นใช้ได้ครับใช้ได้ดีเลยดีเลย
ประมาณนี้ผมว่าอบอุ่นเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดมีโอกาสนะครับนะคลิปที่กรุงเทพจะขึ้นมาเยี่ยมเยียนที่เชียงใหม่
ต้อนรับเลย
นะครับ
มาเลยครับมาเลย
นะครับ นนท์รับปากไหมครับ ต้อนรับไหม
มาเลยพี่มาเลยนนท์เดี๋ยวนนท์จัดสถานที่ให้เลย
อ่าฮะ
หาที่พักให้หมดเรียบร้อยเลยทีเดียวไปเลย
อ่าฮะ โอเค ได้ครับ โอเค ขอบคุณครับนนท์ครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับ
Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐. Yeah. I want more money, more money, more money. Yeah.